ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน ได้ทรงยกเรื่องของเขมกะบุตรเศรษฐี ผู้เป็นหลานของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีมาแสดงธรรมสั่งสอน เขมกะเป็นชายหนุ่มรูปงามมาก ผู้หญิงจำนวนมากเมื่อเห็นเขาก็มักเกิดความหลงไหล ขาดความยับยั้งชั่งใจ ส่วนเขาเองก็เป็นคนเจ้าชู้ ชอบล่วงละเมิดภรรยาของผู้อื่นอยู่เสมอ อยู่มาคืนหนึ่ง เขมกะถูกพวกราชบุรุษจับกุม และนำไปแสดงแด่พระราชาเพื่อทรงตัดสินโทษ แต่พระราชาไม่ลงโทษ เพราะเกรงใจอนาถบิณฑิกะเศรษฐี จึงสั่งปล่อยตัวไป ทว่าเขมกะก็ยังไม่เลิกพฤติกรรมเช่นเดิม ต่อมาเขาถูกจับอีกถึง2 ครั้ง พระราชาก็ยังปล่อยตัวทุกครั้ง เมื่ออนาถบิณฑิกะเศรษฐีทราบเรื่อง จึงพาเขมกะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า และกราบทูลขอให้พระองค์ทรงแสดงธรรมโปรดหลานชายผู้นี้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสเตือนเขมกะ และทรงแสดงโทษของการประพฤติผิดในกาม โดยตรัสว่า ผู้ที่ล่วงละเมิดคู่ครองของผู้อื่น จะต้องประสบผลร้าย4 ประการ คือ 1. ได้รับแต่กรรมชั่วไม่ได้บุญ 2. ไม่มีความสุข แม้ยามนอนก็ไม่สบายใจ 3. ถูกนินทา เสื่อมเสียชื่อเสียง 4. มีโอกาสตกนรกในภายหน้า นอกจากนี้ ความสุขที่ได้จากการกระทำผิดเช่นนั้นก็มีเพียงเล็กน้อย เพราะทั้งฝ่ายชายและหญิงต่างก็หวาดกลัว อีกทั้งยังเสี่ยงต่อการถูกลงโทษอย่างรุนแรงจากบ้านเมือง ดังนั้นผู้มีปัญญาจึงไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับคู่ครองของผู้อื่น เมื่อจบการแสดงธรรม เขมกะได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ละเว้นความประพฤติชั่ว ใช้ชีวิตอย่างสงบ ทำให้ผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข บุพกรรมของเขมกะ ในอดีตกาลสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ เขมกะเคยเป็นนักมวยผู้มีชื่อเสียง ได้บูชาพระสถูปด้วยธงทอง และตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้หญิงที่ไม่ใช่ญาติ เมื่อเห็นเราแล้วจงเกิดความกำหนัด ด้วยผลแห่งกรรมนี้เองทำให้ในชาติปัจจุบันเขาเป็นคนรูปงาม และมักเป็นเหตุให้หญิงอื่นเกิดความหลงไหลได้ง่าย